ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ เล่มที่ 4 วรรคที่ 26 พราหมณวรรควรรณนาว่าด้วยพราหมณ์ เรื่องที่ 39 ผู้เห็นสวรรค์และอบาย พระพุทธภาษิต ปุพเพนิวาสังโยเวทิ สักคาปายัญจะปัสสติ อโถชาติขยังปัตโต อภิญญาโวสิโตมุนิ สัพพโวสิตโวสานัง ตะมหังพรูมิพรามนัง คำแปล บุคคลใดรู้ขันธ์ที่อาศัยอยู่ในกาลก่อน เห็นสวรรค์และอบาย ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ จบพรหมจรรย์แล้วเพราะรู้ยิ่ง เป็นมุนี เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ คำว่าเห็นขันธ์ที่อาศัยอยู่ในกาลก่อน คือการระลึกชาติได้ด้วยญาณ ที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณ ข้อว่าเห็นสวรรค์และอบาย คือเห็นสวรรค์หรือเทวโลก 26 ชั้น กามาพจร 6 รูปประพรหม 16 อรูปประพรหม 4 รวมเป็น 26 และอบาย 4 คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน การเห็นสวรรค์และอบายนี้เห็นด้วยทิพจักษุ เพราะโลกนั้นเป็นโลกทิพย์ ต้องเห็นด้วยจักษุทิพย์หรือปัญญาญาณ ผู้บรรลุอรหัตผลแล้วท่านเรียกว่าผู้ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ คือชาติสิ้นแล้วไม่มีทั้งอดีต อนาคตและปัจจุบัน เสร็จกิจแล้วเพราะรู้ยิ่งซึ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่ง คืออริยสัจ กำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ ละธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้ง คือบรรลุพระนิพพาน เป็นผู้มีพรหมจรรย์อันจบแล้ว เป็นมุนีและบรรลุภาวะแห่งผู้รู้ด้วยปัญญา อันเป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ พรหมจรรย์ของท่านชื่อว่าอยู่เสร็จสรรพแล้ว ได้ทำกิจอันควรทำเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอีก พระศาสดาตรัสเรียกบุคคลอย่างนี้แลว่าเป็นพราหมณ์ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวันวิหาร ทรงปรารภเทวหิตพราหมณ์ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ เทวหิตพราหมณ์ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงอาพาธด้วยพระวาโย ลมกำเริบ ทรงสั่งพระอุปวานะไปยังบ้านของเทวหิตพราหมณ์ เพื่อขอน้ำร้อน เทวหิตพราหมณ์ทราบเรื่องจากพระอุปวานะแล้วดีใจนักหนาว่า เป็นลาภของเราแล้วหนอ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งพระสาวกให้มาขอน้ำร้อนจากเรา เขาให้คนหาบเอาน้ำร้อนและห่อน้ำอ้อยมามอบถวายแก่พระอุปวานะเถระไป เขาหาบน้ำและถือน้ำอ้อยตามไปถวายที่วิหารเชตวัน พระเถระให้พระศาสดาส่งน้ำอุ่นแล้ว เอาน้ำอ้อยงบละลายน้ำอุ่นถวายพระศาสดา พระอาพาธของพระพุทธองค์ระงับลง พราหมณ์นั้นไปวิหารเฝ้าพระทศพลแล้ว ทูลถามว่า ให้ไทยธรรมแก่ใครจึงจะมีผลมาก พระศาสดาตรัสตอบว่าไทยธรรมที่ให้แก่ผู้มีปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้สวรรค์และอบาย ถึงความสิ้นชาติแล้ว เป็นมุนี นั่นแหละมีผลมาก ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ปุพเพนิวาสังโยเวทิ เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ในการจบเทศนาคนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ส่วนพราหมณ์เลื่อมใสแล้วตั้งอยู่ในสรณคม ประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต วรรคที่ 26 ชื่อพราหมณวรรควรรณนา รวม 39 เรื่องจบเพียงเท่านี้ เรื่องทั้งหมดในทางแห่งความดีตั้งแต่ต้นจนจบมี 301 เรื่อง จัดเป็นวรรค 26 วรรค ยมกะวรรคเป็นต้น พราหมณวรรคเป็นปริโยสาร จัดเป็นคาถาได้ 423 พระคาถา จบบริบูรณ์แล้วเพียงเท่านี้ ขอความสุขความปราโมทย์โดยธรรม จงเกิดมีแก่สรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาลเทอญ วศิน อินทสระ บุคคลแม้ปรารถนาความเป็นคนดี แต่เมื่อไม่รู้จักทางแห่งความดี ก็ไม่อาจให้ความปรารถนานั้นเต็มบริบูรณ์ได้ ทำนองเดียวกัน บุคคลแม้ต้องการหลีกความชั่ว แต่เมื่อไม่รู้จักความชั่ว ไม่เห็นโทษของความชั่ว เขาจักละเว้นความชั่วได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้ได้ชี้ทางแห่งความดี และหลุมพรางแห่งความชั่วไว้โดยตลอด หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้อ่านไม่น้อย ความดีเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยาก ถ้าเราเรียนรู้วิธีทำความดี และรู้จักจุดความพอดีว่าอยู่ที่ใด คนดีทำความดีได้ง่าย ทำชั่วได้ยาก ส่วนคนชั่วทำความชั่วได้ง่าย ทำดีได้ยาก พระพุทธพจน์ ถ้าเราเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความดีอยู่เสมอ ด้วยจิตใจที่มั่นคงว่าจะไม่ละทิ้งความดีแล้ว ชีวิตของเราจะราบรื่นผาสุกตามสมควรแก่กำลังแห่งความดีที่จะอำนวยให้ ความทุกข์ย่อมมีบ้างตามธรรมดาของชีวิตที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ แต่ขอให้ถือว่านั่นเป็นการใช้หนี้เก่า ซึ่งมีแต่จะหมดสิ้นไป ถ้าเราไม่ทำเพิ่ม การก้าวเข้าสู่ทางแห่งความดีแล้วเดินหน้าไม่ยอมถอยหลังนั้น เป็นพรอันประเสริฐของชีวิต ข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีทางใดจะให้ความสุข ความร่มเย็นแก่ชีวิตเท่าทางแห่งความดี วศิน อินทสระ จบบริบูรณ์แล้วนะคะสำหรับธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระทั้ง 4 เล่ม คลิปแรกของเล่มที่ 1 ออกอากาศเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2564 วันนี้คลิปสุดท้ายออกอากาศวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ยาวนานมากเลยนะคะ ท่านที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรก ชีต้องขออนุโมทนาด้วยค่ะ และขอบคุณที่อดทนรอฟังจนจบในวันนี้ เป็นหนังสือชุดที่มีคุณค่ามากจริงๆ สำหรับอ่านเพื่อศึกษาก็ได้ หรืออ่านเพื่อได้ใช้ข้อธรรม เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นกัน ท่านที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือชุดธรรมบททางแห่งความดี เล่มที่ 1-4 ฉบับปกแข็งพร้อมกล่อง สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ชีวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิป หรือต้องการฟังทั้งหมดตั้งแต่เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 4 ชีก็ทำ playlist ไว้ให้แล้ว เข้าไปค้นหาในช่องได้เลยนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือสนับสนุนรายได้ให้ช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks ดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ